สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคืออุทยานแห่งชาติไซออนนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อุทยานแห่งชาติไซออนนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา ใกล้กับสปริงเดลมลรัฐยูทาห์นะครับ เป็นหุบเขารูปตัววีเกิดจากการกัดเซาะชั้นหินทรายของแม่น้ำเวอร์จินเป็นเวลาหลายล้านปีจนเกิดเป็นร่องเขาลึกกว่า 2,000 ฟุตเลยนะครับ อุทยานแห่งนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่สังเกตนะครับ เป็นลักษณะภูเขาหินตลอดสองข้างทางเลยนะครับ ผมขับรถบนอุทยานแห่งชาตินะครับ ถนนที่ผมขับนี้คาดว่ามีความยาวประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าสองข้างทาง 15 กิโลเมตร จะเป็นเขาหินทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีหุบผาเป็นหน้าผาลึกมากๆเลยนะครับ การขับรถก็ถือว่าอันตรายพอสมควรนะครับ แต่ก็คุ้มเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับความงามที่เราจะได้พบนะครับ นี่นะครับ แต่ละที่ตลอดเส้นทางหุบเขานะครับ ก็จะมีจุดชมวิวเป็นจุดๆเป็นจุดๆนะครับ แล้วก็พอขับจากไซออนแคนยอนมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึง Zion National Park นะครับ ซึ่งก็สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่จะเป็นสองข้างทางนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นหุบเขาลึกมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ซึ่งการขับรถบน Zion National Park นะครับ เราก็จะผ่านอุโมงค์ด้วยนะครับ ผ่านต้นไม้ ผ่านหุบเขา ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็คุ้มค่าแก่การมาเยือนเป็นอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตลอดสองข้างทางที่ผมบันทึกไว้นะครับ ส่วนข้างหน้าผมก็เป็นอุโมงค์นะครับ พอออกจากอุโมงค์มาเราจะสังเกตนะครับว่าเป็นหน้าผาตลอดทางเลยนะครับ คุ้มค่าแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเป็นจุดชมวิวที่ผมหยุดพักนะครับ นี่ก็เป็นหุบเขานะครับ เป็นหุบเขาหินที่สวยงามมากนะครับ ขับรถต่อไปแล้วนะครับ นี่คือความงามนะครับ เดี๋ยวยังไงดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ